ตอนนี้ ขยับเตะขยับเข้ามา ขยับเตะขยับเข้ามา ขยับเตะ ขยับเข้ามา เตะ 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 เตะขยับนะ ฟังนะครับขยับเตะเขาขยับเข้ามาทำยังไง เขาขยับเข้ามาคุณอยู่เป้าเนี่ยทำไง ถอยเตะอ่าพอเขาเตะเสร็จแล้วก็ขยับเข้าไปเตะแล้วก็ตี ขยับทีเดียวแบบคิดเยอะอะไร ขยับทีเดียวมาใหม่ ไอ้เออ ขยับเตะใช่ไหมขยับจังหวะเดียว ขยับจังหวะเดียว ยืน